โอ้โหลูกนั้นดำปี ไม่ร่วงว่ะ
โอ้หัวกูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอยู่ไหนละ อือ อันยังแดงอยู่เหรอ
แดงนะ แต่ว่าแบบก็คิดว่ากินได้ แต่เราจะเก็บไว้หน่อยก็ได้
เออ ได้เยอะไหมทำทำ
เยอะไหม ทำทำครับ
เยอะไหม เยอะ เยอะเลย
โอ้ยเจ็บเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโยนให้ลิมาใส่ทิปมา มาใส่ทิป อ่ะ ใส่ใส่ อืออุ้ย ไปหยิบมา อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้า หล่นเลย นู่น อุ้ย อุ้ย ใส่ให้ทิป อ่ะ
ทำรับค่ะ
อุ้ยหาที่มาให้แล้ว ไปรับเร็ว ไปรับเร็ว ไปไป
หนึ่งสองสาม
ว้าย เอาไปไว้ไป หรือใส่เสื้อทิปไหม ใส่เสื้อทิป ใส่เสื้อ ใส่ไหม เออ ใส่อีกลูกนึง เออ อุ้ย มาแล้ว ไปเร็ว
สองสาม
ว้าย
เนี่ยแดงๆเลยนั่นน่ะนั่นน่ะเออไปเดินไปเก็บมาเออ อันนั้นแหละเออเดินเข้าไป
มุดไป มุดไป
เดินเข้าไป เออ เก็บมา เก็บมาเออนั่นแหละ ดึง ดึง
อึบ
ดึง
สองมือ
แรงกว่านี้
เออเก่งมาก
หนึ่งลูกสองสาม
ว้าว
กินไหม
กินเร็วชิมก่อนเร็ว เดี๋ยวเข้าไปต่อชิมต่อ
นี่กินนะ
เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหมหย่อยอะ
นี่ให้ใครให้ทิปไปไปป้อนให้ทิปกินหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยของทิพย์ล่ะ
เป๋
ของทิพย์อะ
บอกอะหมดละ
โอ้
อุ้ยทำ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 ว้า
ว เนื้อขาว
ว
ขนาดนั้นเลย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอื้อหือ
โห อร่อยจริง กินไม่หยุดเลย
อันนี้ให้ทิพย์กินเอาไปให้ทิพย์กิน ไป กินโอ้โหดูครับ
ว้าว
เอาเม็ดเล็กๆของหนูเม็ดเล็กๆครับปะ
งาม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 
อร่อยไหมอื้อหือเยี่ยมเยี่ยมบอกเลยเยี่ยมบอกทิพย์
เยี่ยมจริงจริงๆเยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงๆครับ
อ่ะลูกไหนให้ตาตา ลูกไหนให้ตาตา
อันไหนให้ตาอ๋อย
อันนี้เหรอไอ้มือน้องอันไหนให้ตาอ๋อยเออ
ของตาอ๋อยอันไหน
โอ้
ไปเออ ของตาอ๋อย
ใช่ใช่
ใส่ให้หมดแล้วใส่มาใส่อีกใส่อีกโอเคใส่มาอีกครับ
ใครมาไม่ใช่ฮะอะไรนะ
ใส่ไปอีก เยอะ
นี่จริง
ๆเออเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวไปกิน
มาใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
ใส่ทิพย์ก่อนเดี๋ยวเรากลับไป
ใส่ก่อนใส่ก่อน
เออ
เออ
ใส่อุ้ยตรงนี้ดำปีเลยต้องหวานแน่เลยน้ำปิดปีหวานเจี๊ยบโอ้
อืม
ไปใส่เร็วไป ไปแล้วเร็วไม่เก็บงออีก
อืม
ไป
หมดยัง หมดยัง
โอ
โอเค
ใส่หมวกไป
เดินดีๆ ระวังสะดุด ไปถือมา เออ ถือมา ถือมา